สวัสดีครับวันนี้นะฮะออตโต้ถล่มจตุจักร นี่ออตโต้ถล่มจตุจักรเป็นยังไงมาดูกัน ออตโต้ถล่มจตุจักร อันนี้อยู่ร้านคุณเกียวนะครับ AB Club นะ วันนี้ออตโต้มาถล่มนะครับก็เลยเอามาให้ทุกคนดูนะ เยอะมากอ่ะ อันนี้ออโต้ธรรมดานะครับออโต้ธรรมดา นะ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะ เนี่ยออโต้ธรรมดามาเต็มเลยใครต้องการอยู่อวบๆแน่นๆเพียบ นะครับ อันนี้คือ ปลาที่เราชอบออโต้ยักษ์จัมโบ้ ใหญ่ที่สุดในตระกูลออโต้นะครับ เดี๋ยวรอพักเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเอาแน่นอน อันนี้ก็ออโต้ไทเกอร์นะครับ
ว่าไงพี่
อันนี้ปลาอะไรครับในตู้
มันจะยาวกว่านิดนึงเดี๋ยวขึ้นชื่อว่าให้ดูนะครับ
เป็น แพนด้าโรส
แล้วก็อันนี้พาโลออโต้นะครับหรือพาราออโต้ที่
ที่ลายมันแปลกๆใช่ไหม
เราชอบ
ที่ไม่ใช่
กัน
ที่ไม่ใช่ลายแพนด้า มัน เนี่ยใช่
อ๋อนั่นแหละครับ
ก็นั่นแหละครับ
อ๋อตัว
ตัวที่ลายแปลก
มันก็คือตัวนึงใช่แต่มันคือตัวที่กลายร่างครับ
อ๋อ
ออโต้พาโลออโต้ มีอะไรอีกวะ อันนี้ก็ออโต้ยักษ์จัมโบ้ เฮ้ย อย่างใหญ่อะมันติราเดียตัส นี่ก็ออโต้นั่นก็ออโต้นั่นก็ออโต้โวยออโต้ถล่มจตุจักรนะ เยียบนะครับ ตัวนี้ก็น่าเล่นนะครับถ้าตู้ใหญ่หน่อย ออโต้ไปปล่อยตู้แบบ ตู้ที่มันมี biofilm มีตะไคร่อ่ะนะ ตัวเนี้ย มันกินพวก biofilm เป็นหลักนะครับ แล้วพวกนี้กินตะไคร่ตู้ไม้น้ำได้เมื่อก่อนเคยเลี้ยงรวมกันอยู่ นี่ใหญ่มากเลยตัวนี้มีความหลังกันนะครับ
แล้วตัวญี่ปุ่น
เหมาะกับเลี้ยงกับปลาใหญ่เลยนะตัวนี้จัมโบ้นะครับ อันนี้ก็ตู้24 นิ้วขึ้นไปนะ ตอนนี้เลี้ยงกับพวกเจียวฟากัสเลี้ยงกับอันตั้มได้เลยตัวนี้สบายนะครับ
ไม่ได้
ตัวนี้ก็24 นิ้วขึ้นไป ส่วนตัวนี้ก็เลี้ยงตู้เล็กได้
ไม่นะมันปล่อยลูกมันไม่มีตะไคร่เลย
ตัวนี้ก็ เลี้ยงทั่วๆไปนะ เราก็คงเคยเลี้ยงกันมานะครับ
มันตั้งชื่อเป็นเอ็นนาน่า อีนาน่าเลยเนี่ยอีนาน่าเบอร์3
อันนี้เป็นพาโลโต้อีกตัวนะไม่ใช่ตัวดั้งเดิมนะ ไม่มีเลนส์มาโครเนี่ยยังไม่ได้ซื้อเลยเดี๋ยวซื้อมาใส่จะได้เห็นชัด เนี่ยออโต้ถล่มจตุจักรนะครับ จะเห็นชัดเห็นยากนิดนึงเพราะปลาเขาตัวเล็กนะ ไม่เหมือนกับไอตัวจัมโบ้กับไทเกอร์
20 บาท
อ่ะโอเคนะครับ ออโต้ ร้านเอบิขับนะครับร้านคุณเกียวนะฮะ มาดูได้นะครับ ตอนนี้อยู่ร้านสยามอเมซอนนะครับก็ นี่ออโต้แวมไพร์ มาไม่บ่อยนะ ก็สวยอีกแบบนะครับถ้าใครอยากเก็บก็มาเก็บกันได้นะครับ ตัวนี้ก็อะไรซีบร้าออโต้นั่นเอง นะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะฮะ